สวัสดีนะครับพี่น้องเด้อ มายามหนูเฮาคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ได้ มื้อวานบ่ได้ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ตอนมาใส่ มาค่ำครับ มื้อวานนี่เลยบ่ได้ใส่ หมายมื้อนี้ก็ซ้ำหมายเก่าที่ใส่มื้อนั่นแหละพี่น้อง หมายป่าอ้อยนะครับ ป่าอ้อย ป่าน้อยๆ เนี่ย เพิ่นตัดสิเบิดได้ละ ยังอยู่จุ่มหนึ่งหน่อยหนึ่ง นี่ เหลือสี่ห้าแถวนี่ละ เอา ลุยกันเลยครับ หม่องสุดท้ายเลยนี่พี่น้อง หมายสุดท้าย บ่มีหม่องใส่ละ มื้อนั้นได้ท้องขาวไปสองตัว เอา มาเบิ่งกันมื้อนี้สิเป็นจั่งใดมื้อนี้ แต่ว่าขวยนี่มันมีแต่ขวยหนูพุกเด้อพี่น้อง ว่ามื้อนั้นใส่คือว่าเป็นจั่งใดมาตำท้องขาว นี่นี่นี่ หม่องที่เฮาได้มื้อหั้นครับเนี่ย นี่ ได้ท้องขาวอยู่นี่แหละมื้อนั้น นี่ เบิ่งหมายมันเป็น เบิ่งพุ้น เบิ่งหมายเขาเจ้า เขาเจ้าเคยใส่ไว้ เห็นบ่ครับ ขาวๆ นะ คนมาใส่หลายแล้วละ หมายนี่ก็ได้ มาซ้ำเก่าเขา เอา ลุยเลยครับ โอ้ หลังแรกมีอาการเลยพี่น้อง หน้าขวย กลับเหียแล้ว กลับเหียแล้ว โอ้ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ เรียบร้อยแล้ว ดึงเข้าไปในฮูเลย โอ้ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ เรียบร้อยบาดนี้ พุ้นน่ะ อื้อหือ บาดที่โธ่ คักละบาดนี้ บักใหญ่เลยพี่น้อง นี่ครับ เฮาใส่ไว้นี่พี่น้อง หน้าฮูเลยเด้นี่ นี่ฮู โอ้ เอา เก็บครับ ลุยต่อเลย ใส่ใกล้กันนี่ละ เอาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ เรียบร้อยอีกแล้วพี่น้อง นี่ โอ้ หมานแท้น้อมื้อนี้ โอ้ นี่พี่น้องเอ้ย เฮาใส่อยู่นี่ นี่เหยื่อเฮา ใกล้ๆ กันนี่ครับ ใส่ อันนี้หมายเมื่อกี้นี่ หลังเมื่อกี้นี่ นี่กับหลังนี่ใกล้ๆ กันครับนี่ เอาเก็บครับ นี่นะพี่น้องเนาะ โอ้ มีแต่หนูพุกใหญ่เลยนี่พี่น้องเอ้ย เอาลุยต่อครับ ใส่ไปห้าหลัง ห้าบ่หรือหกนี่ละ จื่อบ่ได้ละ ส่วนมากผมจะใส่เป็นข้าวอ้อยเด้อพี่น้องเด้อ เหยื่ออื่น เหยื่ออื่นหนูมันอยากระแวง ดีแต่เหยื่อข้าวอ้อยนี่ละ หนูบ่ค่อยระแวง ถ้ามีตัวก็คือถืกแหละพี่น้องเอ้ย เหยื่ออ้อยดีที่สุดแล้ว เหยื่อข้าวอ้อยเนี่ย หนูบ่ค่อยระแวง จะได้กลับมาซ้ำอีกดอกพี่น้อง เอา หลังต่อไปยังไง โอ้ พลาดตัวนี้พี่น้องเอ้ย เสียดายเด้ โอ้ กับดีด นี่ คุณนะ โอ้ย ดีดบ่ถืกนี่พี่น้อง แม่ เสียดายเด้ หนูขวัดใหม่ๆ เลยพี่น้องนี่ เห็นปะ ดินเปียกๆ เลยครับ เอา เก็บ มื้อแลงจั่งมาซ้ำใหม่ นี่เด้อ หมายเก่าเขานี่พี่น้องเห็นบ่เนี่ย หมายเก่าเขาเด้อนี่ เอามาซ้ำหมายเขา สาม โอ้ นี่พี่น้อง กัดใหม่ๆ เลยเมื่อคืนนี่ เห็นไหมครับ นี่ กัดหญ้าใหม่เลยนี่ กัดหญ้าเมื่อคืนนี่แหละนี่ หลังนี้ โอ้ สิซื่ออยู่พี่น้องตัวนี้ บ่มาเด้อ แต่ว่าหนูมีอยู่เด้พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ เห็นบ่ กัดหญ้าใหม่ๆ เลยพุ้น หนูบ่เข้ากับ บ่เข้ากับเหล็กเฮา พุ้น ตัวหนึ่งก็ได้ ห้าหลังเนาะ เอา หมดเท่านี้แหละพี่น้อง มาสองแต้มครับ พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย สองแต้มใส่บักเอฟเลย บักใหญ่เลย เอา ขออนุญาตเก็บครับ มานมาน เอา ย่างมาบัด โอ้ ลงฮอดกับเจ้าของ เหลืออีกหลังหนึ่งพี่น้องอยู่นี่ เอ้า ถืกเสย โอ้ ยังดิ้นอยู่พี่น้อง ดิ้นอยู่ มันตายครับ โอ้ย โอ้ หนูยังนั่นนี่ โอ้ บักขอรอนี่พี่น้อง นี่ มันตายอยู่ครับ โอ้ เอา เก็บครับ ขอจัดการแล้วครับพี่น้อง